บ่อยากย่างแล้วสิฮอดเฮือนแล้วลูกย่างไปแมวให้แมวให้แมวให้ Cuando tú quieras, eh tú no, cuando tú puedes ver todo, ¿vale? Venga. ไปเบิ่งเฮือนกับเจ้าพี่น้องเฮือนกับเจ้าสร้างแบบนี้แหม
Te ven, vamos.
บ่ได้เป็นตึกเป็นชั้นคือบ้านเฮาได้ เห็นบ่อาจารย์สิสร้างแบบนี้ไปย่างไป อันนี้ทางเข้าบ้านพัก นี่นะซากุระเห็นไงเห็นนะซากุระนะซากุระไปไปไปเสียไกให้ย่างไปลูกปุ่นอีลุงตุงหนังจักอีหยังตัวอีหยังพี่น้องเอ้ยฮ้อนขนาดมาก่อนบ่ไหวกินข้าวกินน้ำกะ
Qué bien Tabasco, ¿eh?
ปุ่นน่ะฟ้าลม กินข้าวกินน้ำกะคือว่าอะไรเนาะฟ้าลมนะขี้ทรายเข้าอันนั้นเบิดเข้ากับข้าวหมดบ่ไหวแล้วลูกชายเมื่อยแล้วแม่งอะ Qué bien, eh, campeón, eh. Unas อันเนี้ย una Buda arriba, sí, Buda, mira. Venga ไปลูกมีพระแนะนำไป Aquí here.
Sí, cuando ya Chile, cariño.
Sí. บ้านเขาเจ้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ โอ้ยลูกชายก็บ่ไหวแล้วง่วงนอนไปไปอยากนอนเล่นน้ำว่าซั่นไปไปลูก
Asquerosa.
ไปเอาไป
Está. John.
เขาเจ้าจะตกแต่งแบบนี้ส่วนหลายแถวนี้จะเป็นแบบให้เงินให้คนเช่า
Está. John.
ไปลูกอันตกแต่งคล้ายๆคือบ้านเขาเลยพี่น้องนอกบ้านเนาะเป็นแบบนี้แหละ
¿Qué te ocurre?
บ่ Hey, ah, no hace nada. Una tori. <laughs> Tori.
No nada,
Tori. No hace nada, venga.
Que no hace nada.
No hace nada, mira. Muy bonito, mira, venga.
Bye, bye.
Ay, <laughs> mira, ¿ves?
Sí, mira,
¿Ves?
Mira,
Lo que pasa es que como te ve pequeñín.
Eso, eso.
Sí.
Quiere jugar, quiere
Sí. A ver, una.
Quiere jugar. No, ese Torri, Torri.
Choco no, no le gustas. No, si este le dices no y no.
Y no va, eh, no va.
No le va a tocar.
Este, bueno.
Venga, coming.
A este como le diga que no.
บ่ได้เฮ็ดหยังนะลูกไอ้บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังไอ้
Hace caso, muy bien.
Sí.
Muy bien, Choco. Venga, Choco.
No le gustas al niño, cariño. No pasa
Madre mía, madre mía, bueno.
¿Ves? Igual escucha más más que tú, ¿ves?
Otro día será, otro día.
¿Ves? Escucha más que tú, venga. Venga.
No, no quiere, no quiere.
Ay, cuidado.
Venga. Venga, going, going.
No se puede pasar, no vaya por.
Venga, good, bye, adiós.
Choco, déjalo.
No hace nada, me chía. โอ้ยงามแท้พี่น้อง อืมยังไงเวลาเล่นเก้าเองลูกเขาจะตกแต่งแบบนี้พี่น้อง ไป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  Vale, vale una don't say many things like that เซเนี่ยตึกจะเป็นแบบนี้เนาะเป็นเอกลักษณ์ของบ้านกับเจ้าว่าเซนซะเออไปไปไปบ่ไหวแล้ว คนนี้บ่ไหวแล้ว ไปแม่พาไปฮอดอากี้เนาะเสีย นี่ละค่อยเช่าอยู่แถวนี้สิปิดก่อนแล้วแล้วจิถ่ายให้เบิ่งเนาะสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง
Mira, salto
บ่ไหวแล้ว ได้ขึ้นคันไดแบบนี้ส่วนหลายเขาเจ้าขึ้นคันไดแบบนี้ได้พี่น้อง
Ya me lo
เออเอาเดี๋ยวค่ะเลย
Ahí, ¿no? Mira, vos,
เห็นบ่สังเกตเบิ่งตึกเนาะตึกก็จะเป็นแบบนี้ ไป เอ็นตาไปไปแล้วพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อแล้วจิถ่ายให้เบิ่งขึ้นเฮือนก่อน